สวัสดีครับพบกับช่อง วี เค ตะลอนทัวร์อีกแล้วครับท่านวันนี้เราจะพาท่านไปแสดงความยินดี กับ Freedom of Rider ของ Threebays นะครับสาขาที่อยู่ อำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ เราก็จะเดินทางกันไปรวมตัวกับหัวหินปราณบุรีนะครับ แล้วก็จะแวะรับประทานอาหารที่ปราณบุรีเลย งั้นเราก็ ไปที่โน่นเลยนะครับ ไปทานข้าวกันเลยนะ นี่เรามาถึงที่หัวหินปราณบุรีแล้วกับกลุ่ม ของหัวหินปราณบุรีแล้วก็จะออกเดินทางไปพร้อมๆกันครับ
ไปกันหมดเลยใช่ไหม แต่ต้องงงนะถือปืนถืออะไรลุกเต็มเลยนะจัดเต็มเลยนะ ไม่รู้จะเอามาทำไมเขาแค่มาทำบุญ ก็เบรกด้วยให้จ่าบอส อืม
พี่พี่กินกาแฟไหมพี่
ของผมขอมอคค่าแล้วกันนะครับ
มอคค่ามอคค่าเย็นนะครับ
ใช่ใช่
หวานปกติป่ะพี่มด
อ้าวหวานกลางๆครับ
ห้าสิบห้าสิบพอ
ได้ได้
พี่ดีเอาไหมกาแฟไหม ไปด้วยกันเลยไง
สวัสดีครับสวัสดีครับ
พี่สวัสดีครับ
สวัสดีครับผม อ่ะ ตามมาทันอยู่
ปล่อยให้แซงไง
ปล่อยแซงใช่ไหมโอ้โห
ปล่อยให้แซงจะได้ถ่ายถ่ายวิดีโอได้ไง
มาช้าหน่อยพอดี มาจากตุรกีไง รถติดช่วง เดี๋ยวมันจะส่งสัญญาณมาใช่ไหมว่าให้ออกไปได้นะ เดี๋ยวมันจะแจ้งมาใช่ป่ะอาม
รอสัญญาณก่อนใช่ไหม
เดี๋ยวเบสกับเอจะนำข้างหน้าเดี๋ยวผมตาม
มันมีเซ็ตกล้องอยู่เดี๋ยวเราไปแม่งเฮ้ยมาแล้วเริ่มตั้งไม่ ตั้งไม่ทัน
เอาไปดูไปดูก็ได้หรือ จะส่งคลิกกันทาง Messenger อะไรก็ว่าไป ในไลน์ก็ได้ถามไปในไลน์ในกลุ่มว่าพร้อมยัง
ศาลหลักเมืองประจวบคีรีขันธ์ครับ ถึงแล้วครับประจวบครับประจวบ
ป่าผมอยากกินเบียร์มากเลย
เฮ้ย
เอาน้ำจ้ะน้องอา
โอ้ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ
พ่อผมชื่อกุศลไง ผมเลยถามพ่อพ่อตอนไปเลย พ่อมีเพื่อนที่ชื่อ อ๋อที่ของที่
อ๋อโอเค นี่ปีแรก ปีแรกที่น่าสนใจมาก
เด็กคนไหนสนใจเครื่องเล่น สนใจเครื่องเล่น หรือหรือว่างวดหน้าจะซื้อเครื่องเล่นมาให้ก็ได้นะแบบนี้
แต่ว่าทำไมไม่รับสาย เพราะว่าเมื่อกี้ตอนที่ที่ปั๊ม
นั่งม้าหินก่อนก็ได้
แล้ว
พักเที่ยวที่ประจวบนานกี่วันคะโอ้วันเดียว วันเดียววันเดียวแล้วแล้ว เดี๋ยวเสร็จตรงนี้ก็กลับ กลางคืนค่ะกลางคืนมีงานที่ร้านอาหารก่อน
แล้วพักที่อันอันเลยป่ะใช่ค่ะพักจองเขาแล้ว เพราะว่ามันจะ
ใส่ชื่อใส่ชื่อ เออ
เนี่ยก็ขโมยเห็นเขาว่าใหญ่อะ ไม่ใหญ่อะ
อันนี้เพิ่งเริ่มได้ปีเดียว
อุปกรณ์การเรียนเด็ก
ไม่เฮ้ยถ้าเข้าไปที่พักอ่ะ
ๆ ฉีกเลย เออ ไม่ต้องไปรอหรอก นั่นแหละ เออ
ให้หมดเดี๋ยวให้กู
<laughs>
ให้กูก็เก็บให้กูก็เก็บ
อ่าวางนั่นแหละ
เดี๋ยวครูก็ยืนอยู่ครูครับช่วยมาจัดเลี้ยงให้หน่อยได้ไหมฮะ เลี้ยงให้มันสวยๆนะครับครูเนี่ย เลี้ยงให้มันสวยๆหน่อยเนี่ยจัดใจ
เอาวางนี่เลยวาง นะตัวเล็กขยับออกก่อนลูกลูกขยับออกก่อนดีครับวางนี่ก็ลูกอ่า อ่า หนูไปอยู่บนบนนั่นก็ได้
มาตรงนี้ของทางกรุงศรีนะคะ
ครับ
ฝากฝากฝากทางโรงเรียนจ่ายแจกจ่ายให้เด็กๆที่ ที่มาโรงเรียนแล้วยังไม่มีหมวกกันน็อกนะคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวตั้งตรงนี้
เอาโต๊ะเอาโต๊ะไปเพิ่ม
นั่นน่ะเขาต้องให้แล้วเดี๋ยว
ขอฝั่งนี้ขอฝั่งนี้ขอฝั่งนี้ฝั่งนี้ติดเสา
ด้วยโดยการรวบรวมจากพวกเรา กลุ่ม เอ็ม ซี ต่างๆหมายถึงกลุ่มมอเตอร์ไซค์สองล้อรวบรวมกันมาช่วยเหลือน้องๆที่ประสบปัญหานะครับ ก็ไม่มีอะไรมากก็อยากจะ ยังไงดีอ่ะก็อยากจะให้น้องๆแบบอยากให้แบบว่า ได้เรียนกันอย่างไม่ต้องคิดมาก นะอุปกรณ์การเรียนใดๆก็มีเพิ่มเติมมาให้ถ้ามีกิจกรรมอะไรแบบนี้เราก็จะพยายามติดต่อทางนี้ ขอบคุณทางผอด้วยนะครับ
ก็ ขออนุญาต ขอบคุณนะคะทุกท่าน อย่างวันนี้เนี่ย นักเรียนที่คุณครูเลือกมาก็เป็นนักเรียนที่ที่มีความต้องการจริงๆนะคะก็ถึงมือเด็กแน่นอนแล้วก็ถึงแม้เราจะเป็นเอกชนแต่เป็นเอกชนที่ไม่ได้เก็บค่าเทอมนะคะ ก็เลยก็มีความขอบคุณที่ได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนซึ่งคุณครูไม่เคยได้มีการร้องขอจากที่ไหนนะคะ ก็ขอบคุณแทนนักเรียนแล้วก็
ของพ่อวะ
ของพ่อ ใส่ซองเลยอ่ะไหนบอกว่าจะ
อ่า
สอง โอเค
ในมาอยู่ไหนวะย้าย
เดี๋ยวเรื่องนึง แล้วก็เรื่องนึง
จะส่งเมียมาเรียนที่นี่
นานมากเลยเนี่ย
เสร็จจาก แจกอุปกรณ์การศึกษาการเรียนให้กับเด็กๆแล้วเราก็จะพากันขับรถกินลมนะครับชมทั้งสามอ่าวของอำเภอเมือง จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ครับซึ่งเราก็มาพร้อมกันหมดแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะขับ ท่องเที่ยวไปเรื่อยๆนะครับเพื่อจะชมความงามของอ่าว เมืองประจวบนะครับ ซึ่งเรามาครบ ทั้ง หัวหินปราณบุรีแล้วก็ทีเบ และ กรุงเทพนะครับไทยแลนด์นะครับผม
เราทำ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 
เดี๋ยวไปออกออกออก
หมดแล้วด้วย เดี๋ยวทำใหม่หมดไปละร้อย
นะ
ไปสะพานนู้นด้วย
แบบนี้แล้ว เป็นตะข่ายแล้วต้องเล่นเป็นตะข่ายเป็น
นี่ไงตะข่าย
เป็นไงเนี่ย
ไม่ไม่หมายถึงว่ามันเป็นฟองน้ำฟองน้ำ
อ้าวมะนาว
ไม่ไหว
พี่พี่พี่เอาไว้บ้านจะบุกไปแล้ว
เราเจอหน้าฝนมาแล้วมันไม่โอเคนะ
ใช่ ประมาณเดือนอะไรวะเอ
การตรงเลย
พฤศจิกา
เราแค่สตาร์ทรถไม่รู้ว่าหน้าฝนหน้าหนาวหน้าเราก็ไม่รู้ว่าเปียกอย่างเดียว
ครั้งที่แล้วอะฝนจริงรอบนั้นฝน
โอ้ เราเอ้ยเรามารถยนต์เรา
ไม่แต่ว่าเราขี่รถมามันมันไม่
ไม่เปียกไม่เปียก
ไม่โดนฝนเลย คือฝนมันตกตอนเราไปถึงงานแล้ว
แค่มันมันมันตกแล้วเรามา
วันกลับก็ไม่โดนอะไร
แค่นั้นหยุดพอดี
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรพี่มีอยู่
นี่ไปก่อน
จะสั่งเสื้อรถก็สั่งไปด้วย
เอานิดหน่อยไม่ไม่มีปัญหา ใจเย็นเดี๋ยว
โอเคโอเค
เจ้าเบียร์ผสมโคยกันไปแล้ว
เห็นเห็นไหมเนี่ยสายกูถามมัน
เรามาถึงที่พักแล้วครับ พิงพิงอพาร์ตเมนต์นะครับ เราได้เบอร์หนึ่งศูนย์หนึ่ง เป็นที่พักอยู่หลังกองบินห้านะครับ ห้องละหกร้อยเจ็ดสิบบาท เดี๋ยวพาไปดูข้างใน เราได้ห้อง หนึ่งศูนย์หนึ่งครับ นี่ ก็โอเคอยู่นะครับห้อง นี่ โอ้เรามีห้องที่นอนสองที่นะครับ
เอาเอางี้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวถ้าอ่านต่อก็ให้ให้อ่านตามที่ท่านต้องการกันแล้วกันนะมันเยอะต้องอ่านตามที่มันถูกไม่ตามที่ผมต้องการครับก็ จากนี้ก็อ่าน
มีแอร์นี่
ตามท่านแนะนำนะ
ก็ถือว่าโอเคนะครับหกร้อยเจ็ดสิบบาท
หกสิบเจ็ด นางสาวสุนัชชาโลสถาพรพิพิธ
ตู้เย็น โอเค
หกสิบแปด
ครับ
ว่าที่ร้อยโทยุทธการรัตนมาศ หกสิบเก้า
เดี๋ยวเราจะได้พาเข้าไปที่
นายวีชัยลีกิจวัฒนะ
งานเขา
เจ็ดสิบ
นะครับ
นายอนันต์ผลคำเมย
ของ Freedom of Rider ของ T-Bay
เจ็ดสิบเอ็ด นายอนุรักษ์จุลีมาศ
โอเค อาบน้ำแต่งตัวก่อน
เจ็ดสิบสอง
สมาชิกนะครับ พันธมิตรกลุ่ม หรือว่ากลุ่มใดก็แล้วแต่นะครับวันนี้นะครับก็ขอต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่งานนะครับครบรอบหนึ่งปีนะครับครั้งแรกนะครับ กำเนิด Chapter T-Bay นะครับซึ่งเป็นสาขาหนึ่งของ Freedom of Rider Thailand นั่นเองนะครับก็ขอต้อนรับทุกท่าน ยังไม่เป็นทางการนะรู้สึกจะมีสามสาขาใช่ไหมพี่ปอนถูกไหมสามสาขานะก็จะมีอโศกนะฮะถูกไหมมีอโศกนะครับแล้วก็มีเพชรบุรี แล้วก็มีหัวหินเออขอโทษชะอำชะอำหัวหินอ่า
แต่ว่าเราสะดุดมันจะมี
เขตชะอำนะครับก็เพชรบุรีเนี่ยจะตั้งอยู่หลังเขาวังรู้สึกว่านะอ่าไปเปิดมาด้วยนะครับอโศกอยู่ตรงไหนไม่รู้ไม่เคยไป
อ่าคุกให้พี่หรือไงได้ข่าวน้อง
อยู่ตรงพระรามเก้าถนนพระรามเก้าถูกไหมฮะอ่าโอเคถนนพระรามเก้านะครับอโศก แล้วก็หัวหินจะอยู่ตรงโค้งเขาเรียกบางควายไทรย้อยนะฮะ ก็ดูวันนี้ก็จัดบูธด้านหน้างานด้วยนะครับ ซึ่งวันนี้เองเนี่ยจะมี รู้สึกจะมีการเรียนเชิญมีถังหน้าเพชรบุรีอันนี้ของทีมงานคุณโน้ตเขาแล้วก็คอสนิมคอสนิมจะเป็นทีมจากประจวบนะครับเป็นกลุ่มของประจวบแล้วก็มีเขาช่องกระจกคลาสสิกนะครับมีกลุ่มอนุรักษ์รถโบราณนะครับศิษย์หลวงปู่ฟัก นะฮะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับ มีมอเตอร์โอคลาสสิกคลับนะครับประจวบทาวน์นะฮะ แล้วก็มี ไอ อี บางสะพานนะ ไอ อี บางสะพานเคยเจออยู่นะครับแล้วก็มีไพแอปเปิลอันนี้กลุ่มเก่าแก่ของประจวบเองนะครับมีแคร้งมอเตอร์นะครับอันนี้กลุ่มประจวบมีแพนโดล่านะฮะแพนโดล่านี่ไม่ใช่ร้านเพชรนะ แพนโดล่าถ้าเกิดอยู่บนเซ็นทรัลเวิลด์จะเป็นร้านเพชรนะพี่มดนะแพนโดล่านะฮะ
ครับ
มีประจวบไรเดอร์นะฮะประจวบไรเดอร์ได้รับการติดต่อจากพี่โรมมาเมื่อวานนี้โทรหาผมนะฮะบอกว่าเอขอโทษด้วยมางานไม่ได้บอกไม่เป็นไรครับพี่พอดีติดงานนะฮะติดงานพี่เน่งเป็นงานฮาร์เลย์ร้อยปีที่นครปฐมนะฮะโอเคไม่เป็นไรวันนี้ก็มันจะเป็นทั้งงานรถเล็กรถกลางรถใหญ่นะต้องแบ่งๆกันไปนะครับ
จะต้องจะต้องเกณฑ์น้องโอ้โหเริ่มเปิดก่อนเลยเหรอ
นะ ดีใจมากเลยเดี๋ยวเราเจอพบพอเห็นเจ๊ต้องนะเวลาจะมากินเหล้าก็เจอเจ๊ต้องนะรู้สึกว่ามันกระชุ่มกระชวยไป วันนี้มันมันแน่นอนเจ๊เจ๊ต้องเอ้ายกมือ
วันนี้โสดไหม
อ่านะครับก็ ทั้งนั้นทั้งนี้เนี่ยเอาวันนี้เนี่ยเราจะมี
มองทิศมองทาง ทำไมเยอะจังน่ารักมาก พี่ชายเชิญค่ะพี่ชายพี่ชายเชิญนิดนึงค่ะ
นี่เชิญเชิญเป็นนางสาวไทยเลยพี่ชาย
ในงานค่ะตกบกพร่องในเรื่องใดๆขออภัยไว้ณที่นี้เลยนะคะ เราชอบเพลงมาก
อ่า
ต่อเคาะสนิมนะคะ ทางหน้าเชิญค่ะทางหน้าเพชรบุรีเชิญค่ะแข้งเชิญค่ะ
เชิญครับเชิญ
ทางหน้าเพชรบุรีแล้วก็แข้งนะคะเชิญ
This is not a Christmas. This is not a Christmas song. This is not a Christmas. This is not a Christmas song. The Christmas tree's on fire. Santa's holding the lighter. My parents are both liars. I got gifts, but one subscribers. Thanks for the candy basket. Oh, got another jacket.